แกงส้มปลากระบอกกับทางโทน แต่ทางโทนสาจะทำแบบไม่ลอกเปลือกเลยนะ แกงทั้งเปลือกได้เลยจ้า จะกรอบๆอร่อยมาก ไปแกงส้มกันเลยจ้า เครื่องนี้เครื่องแกงมีกะปินะ น้ำมะขามเปียก เพราะวันนี้ไม่มีมะนาวใช้น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวใส่ส้มจี๊ด แล้วก็ปรุงตามชอบหวานเปรี้ยวเค็มเนาะ แล้วแต่ชอบไปดูกันเลย ไปแกงกันเลยจ้า ไม่ต้องรอน้ำเดือดใส่ทางโทนเลยจ้า ทางโทนสาไม่ปอกเปลือกนะ ใส่ทั้งเปลือกเลย อันนี้ไม่ได้ผ่าเลย ใส่ได้เลยจ้า โอ้ยกระเด็นโดนกล้องเนาะ ใส่เลย รอเดือดทีเนี้ย รอให้เดือด เดือดแล้วจะใส่ปลา เริ่มเดือดแล้วปรุงรสน้ำตาลชูรสนิดหน่อยเนาะ สาจะปรุงด้วยน้ำปลานะ แกงส้ม เพราะว่ากะปิตัวนี้เค็มใส่แต่น้ำปลา ใส่น้ำปลา1ช้อนก่อน เดี๋ยวไม่ มันจืดอะไรเราก็เติมจ้า เคี่ยวอันนี้ให้สุกก่อน แล้วเดี๋ยวจะใส่ปลาจ้ะ ไอ้ทางนี้ทางโทนทางออกดิบทางโทนนี่มันจะไม่คันนะ กินสดก็ได้กินกับส้มตำอะไรก็ได้ แกงทั้งเปลือกอร่อยกรอบกรอบกรอบกรุบกรุบจ้ะไม่เหนียว ใส่ปลากระบอกนี่มีไส้มีอะไรมาด้วยนะ ไส้นี่ดูให้ดีนะถ้าไส้ดำๆไม่เอานะ นี่ไส้ไม่ดำใช้ได้จ้ะ ปลากระบอกซื้อปลากระบอกมา100นะจ๊ะ ถูกมากนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ค้าขายของไม่ได้ก็เลยขายถูกๆ คนไม่รู้หายไปไหนหมด ตลาดไม่มีคนจ้า รอเดือดจ้า ลืมใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกตอนหลังเลย ใส่ทั้งเนื้อทั้งอะไรเลยมะขามนี่ก็ทำสะอาด ใส่ทั้งเนื้อเลยจ้ะ ไม่มีเมล็ดนะจ๊ะ ใส่ทั้งเนื้อเลย รอเดือดเดี๋ยวจะชิมนะ อยากจะปรุงจะชิมรสชาติว่าแบบไหน ชิมรสชาติดูนะ ได้แล้วจ้า รอเดือดอีกสัก1 นาทีก็ได้แล้วจ้า แกงส้มปลากระบอกกับทางโคน ใครเข้ามาช่องสาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาทานแกงส้มปลากระบอกกับทางโทนกันนะจ้าทุกคน